สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ โอลตีนะครับ เพชรพันธ์นะครับปวิชัยโชติกลาง 0810766222 นะครับเปิดใครจะติดต่อนะครับ นี่เวทีมาแล้วครับเนี่ย ครับ เพชรพันธ์นะครับ คืนนี้นะครับ ครับก็เล่นประมาณ 2-3 ทุ่มครับ ถึง6 ทุ่มก็เลิกนะครับสนใจก็มาเพชรดาราพันธ์นะครับ นี่มาดูขายของครับเนี่ย มีของเล่นเล็กน้อยครับเอ็มนะครับ มาดูมาหาพาลูกหลานมานะครับ มาทำบุญ หลวงปู่สังนะครับ เขากำลังก็มีครับ นะครับ เดี๋ยวไปดูเวทีมวยครับ ไปดูเวทีมวย นี่ของกินครับเนี่ย ของกินนะครับ ของกิน โอ้ของกินนะแม่ค้าก็หลายเนาะ นะครับ โอ้หลายซอกหลายมุม มีทุกอย่างเลยนะ ไปดูมวยกันหน่อยครับ นี่ข้างโบสถ์ครับก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ นู้นเวทีมวย เวทีมวย อ๋ออันนี้ก็มาถึงเวทีมวยครับเนี่ย นี่เดินมาตั้งแล้วครับเนี่ย เวทีมวยครับ ฟรีครับดูฟรีครับดูฟรี ก็มาดูกันครับ ไปอยู่ครับวัดใหม่กลอนะครับเนี่ย มาซื้อพาลูกหลานมา ค่ำคืนนี้นะครับ ก็เวที สวยงามนะครับ ไฟแสงสีสักหน่อยครับตอนนี้เวลาประมาณ บ่ายกี่โมงล่ะ ประมาณ4 โมงเย็นนะครับบ่าย 3บ่าย 4 โมงเย็นนะครับ นี่ก็ขายกับข้าวกับน้ำเต็มนะครับ ใส่มาซื้อมาครับ เก๊กฮวยชาดำลำไยโอเลี้ยงก็มีนะครับก๋วยเตี๋ยวครับลูกชิ้น ครับมีหมดครับ ครับ เสียพงสวาก็มีบ้างนะครับแต่มาเป็นของกินนะครับ ครับมา ไปซื้ออุดหนุนกันด้วยครับ นี่ครับ ของบัวลูกช่องลูกชิ้นนะครับ โอเคมาช่วยกันอุดหนุน นะครับนี่ของเล่นหน่อยที่ตักมงตักปลาก็มีนะครับ โอเคครับ มีลูกแพะนะครับ มีลูกแพะ ลูกแกะลูกแกะบนนมยิงปืนนะครับ โอเค เอาลูกมา ลูกมา ระบายสีนะครับ โอเคครับ อันมีของนิดหน่อยเลยนะครับ มาอุดหนุนกันนะครับ เย็นเป็น30 บาท โอเคครับครับมาซื้อ มาเที่ยววัดใหม่เกาะครับ ครับ อันนี้ซื้อบัตรนะครับ
เราไปใส่ในห้องน้ำ
ซื้อบัตร
โอ้มันก็สว่างนี่หว่าเราไม่เห็นแต่ว่าเรามาขายของเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มีใหญ่หรอก
สวัสดีครับ